ลานธรรมเช้านี้ รดน้ำต้นไม้ เพิ่มออกซิเจน เพื่อเป็นปอดของโลก มีป่า มีน้ำ มีน้ำป่าก็ชุ่มชื่น มีน้ำก็มีชีวิต โลกใบนี้ถ้าขาดน้ำ เราจะอยู่กันอย่างไร ยังไงก็สนับสนุนให้สาธุชนทั้งหลาย ได้ช่วยกันปลูกป่าเนาะ บ้านละสองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นก็ยังดี ปลูกไว้ให้เป็นปอด ฟอกอากาศให้กับเราเองนั่นแหละ เพื่อความชุ่มชื่น โลกมันวิกฤตนะตอนนี้เนาะ เมื่อไม่กี่วันนั้นก็เป็นอากาศหนาว อันนี้ก็เข้าร้อน แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวก็จะพายุฤดูร้อนเข้ามาอีก อันนี้ก็จะเป็นลานธรรมเนาะ เอาไว้ปฏิบัติธรรม อาตมาทำไว้เนี่ยไม่รู้จะได้อยู่อีกกี่ปี แต่ก็ไว้สำหรับภิกษุหรือผู้ที่เข้ามาอยู่องค์ต่อๆ ไป เขาก็จะบริหารจัดการ พาโยมสร้างคุณงามความดีต่อไป เรามาอยู่เราก็มาทำไว้ ไม่ได้เป็นของเราหรอก เป็นบารมี เป็นการสร้างบารมีของตัวเราเองด้วย แล้วก็เป็นของพระศาสนาด้วย อนุโมทนากับเจ้าภาพค่าไฟทุกๆ เดือนเนอะ ใครจะสมทบค่าไฟฟ้า พรุ่งนี้ก็วันพระละ เป็นกองทุนค่าไฟฟ้า ก็ช่วงหน้าแล้งนี่ก็จะเยอะหน่อยค่าไฟ เพราะว่าต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ สาธุ